ผนึกกำลังพันธมิตรธุรกิจทีวี ดาราพิธีกรแน่นเปิดโลกกว้างสร้างความสุขกับช่อง 9 MCOT HD ไม่วูบกลางงานประกาศรางวัล แฟนคลับนับร้อยแห่ส่งเจมส์จิไปญี่ปุ่น ทอมครูซบุกจีน สนับสนุนข่าวบันเทิงโดยเครื่องสำอางชีเน่ แหล่งรวมดีลช็อปกินเที่ยวสไตล์ซุปตา www.ตลาดนัดดารา.com โคโรล่าอัลติส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกับใบเตยพรพจีและกีกิรติแบบนี้ครับ แน่นอนว่าได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ NineEntertain พร้อมเสิร์ฟข่าวบันเทิงที่ครบทุกรสสดทุกประเด็นร้อน ไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัด ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวครับ
วันนี้นะคะเราจะเริ่มกันด้วยเรื่องของรูปโฉมใหม่ของช่อง 9 MCOT HD ของเรานี่เองนะคะ ซึ่งก็มาพร้อมกับสโลแกนใหม่ค่ะ เปิดโลกกว้างสร้างความสุขนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วนะคะ หวังจะสร้างความสุขให้กับคุณผู้ชมมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
คึกคักไม่น้อยค่ะ งานเปิดตัวภาพลักษณ์ใหม่ของช่อง 9 MCOT HD ภายใต้แคมเปญเปิดโลกกว้างสร้างความสุข รุกผลิตรายการใหม่ที่อัดแน่นด้วยสาระบันเทิงดูสนุก ขยายฐานผู้ชมสู่คนรุ่นใหม่ รองรับการแข่งขันของช่องทีวีดิจิตอลค่ะ รวมถึงเพิ่มบทบาทสู่การเป็น content creator โดยจับมือพันธมิตรทางธุรกิจอย่าง True Vision และกลุ่มบริษัทเนชั่นผลิตรายการดีๆ เสิร์ฟผู้ชมค่ะ
จากการที่ปรับลุคใหม่ของช่อง 9 สิ่งที่เราต้องการคือขยายฐานผู้ชมนะครับให้มีผู้ชมที่มีอายุน้อยลงไป ฉะนั้นเนี่ยรายการต่างๆก็จะตอบโจทย์ตรงนี้ เราจะมีรายการหลายประเภทนะครับที่จะตอบคนรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับความสนุกสนานความทันสมัยก็จะเกิดขึ้นในช่อง 9 MCOT HD
การที่เราร่วมผนึกกำลังครั้งนี้ แล้วก็ช่องอสมทก็เป็นช่อง 9 บน True Vision นะครับจะได้เห็นรายการดีๆ ที่ดีสำหรับทั้งความคิดดีสำหรับการบันเทิง แล้วก็ดีสำหรับสังคมแน่นอนครับ
และในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็มีเราสองคนเป็นฟันเฟืองเล็กๆอยู่ในการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยนะฮะก็รู้สึกภูมิใจเป็นเกียรติและยิ่งโดยเฉพาะยิ่งก็มาพร้อมกับอาจารย์ด้วยนะฮะ
โดยงานนี้ก็มีทั้งผู้บริหารและผู้ผลิตรายการจากหลากหลายค่ายหลายสังกัด มาร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตื่นเต้นกับการปรับโฉมครั้งนี้ ที่รับรองว่าผู้ชมจะได้ประโยชน์สูงสุด ทั้งสาระและความสุขอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ รับประกันเลยนะครับ ว่ามีแต่สิ่งดีๆความสนุกสนานสาระนะครับ ความบันเทิงนะครับ ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามอย่างแน่นอนนะครับ
ช่อง 9 ของเราเนี่ยกำลังก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเป็นแบบว่าเป็นโลกยุคดิจิตอลจริงๆนะคะแล้วก็มีความทันสมัยในตัว แล้วก็ยังถ้าดูในตัวอย่างของการเปลี่ยนลุคมีทั้งความเป็นไทยก็ยังอยู่ความทันสมัยไลฟ์สไตล์อะไรทุกอย่างเนี่ยมันรวมอยู่ในMCOT HD นี่แบบว่าเต็มๆเลยทีเดียวนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจที่รายการเราก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของช่อง 9 นะคะแล้วก็ได้ร่วมก้าวไปสู่ก้าวใหม่ด้วยกันค่ะ
ซึ่งเร็วๆนี้ผู้ชมก็จะได้รับชมรายการใหม่ๆ ทางช่อง 9 MCOT HD อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น The Talk รวมสุดยอดนักพูดต้นตำรับกลับมาสร้างสีสัน
ระดับตำนาน มารวมตัวกันที่นี่แล้วนะครับ
รายการของคนรักหมาอย่าง The Dog Partner รวมถึงรายการเปิดเมืองแปลก เรียลิตี้เฟ้นหานักมวยไทยสมัครเล่น The Champ ซีรีส์รักบวกเรียนนักเรียนสี่ภาค รายการความสุขปลูกได้ รวมถึงรายการเกมส้มหล่นโดยหนุ่มจอห์นวินยู ที่ออกอากาศทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลา2ทุ่มครึ่งก็เริ่มได้ feedback ดีเยี่ยม หลังเพิ่งออกอากาศไปได้เพียงเทปเดียวเท่านั้นค่ะ
ผิดครับ